สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ potpourri tarot ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ขอขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมา ขอให้อยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไป วันนี้เราจะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่า ข้อความที่เขาจะส่งถึงคุณอยู่แล้วเนี่ย แต่เขาไม่กล้าส่งคืออะไร ให้เพื่อนๆทำใจให้นิ่งๆ ให้มีสมาธิหลับตา แล้วนึกถึงหน้าเขาคนนั้น พอลืมตาขึ้นมาให้เลือกสิ่งที่ดึงดูดจิตใจเรามากที่สุดนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่สามารถเลือกได้เลยก็กดหยุดคลิปไว้ก่อน เมื่อเลือกได้แล้วค่อยกดเล่นต่อนะ อันนี้เราภูมิใจนำเหนอเห็นไหม หนูหมูหนูหมูน่ารักน่ารักกับ หนูเสือ <laughs> เลือกกันได้เลยจ้ะ เอาละค่ะ คิดว่าเพื่อนๆคงจะเลือกกันได้แล้วเนาะ ขออนุญาตเก็บแล้วเราจะไปฟังคำทำนายของเพื่อนๆกองที่1กันก่อน เราจะตอบคำถามตาม topic เลยนะคะว่าข้อความที่เขา กำลังจะส่งถึงคุณเนี่ย แต่ว่าไม่กล้าส่งเลย โอ้ย ชัดเจนมาก คือ เขาเนี่ยก็มีการส่องมองแล้วก็อยากจะบอกว่าเขาก็ แอบดูคุณอะ ไม่กล้าส่อง ไม่กล้าส่อง เขากล้าส่องแต่ว่าไม่กล้าที่จะส่งจริงๆ คือ เขาอยากจะให้คุณเนี่ย ปลดบล็อกอะปลดบล็อก สื่อโซเชียลออนไลน์หรือปลดบล็อกใจก็ได้ เขาอยากจะส่งมาพิมพ์แล้วแต่ โอ้ยจะส่งหรือไม่ส่งดีวะอะไรเงี้ย คือมันอาจจะบล็อกกันไปหรือก็เลยส่งไม่ได้ก็ได้ ข้อความที่เขากำลังจะส่งถึงคุณแต่ไม่กล้าส่งก็มี ข้อความที่บอกว่าอยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะเริ่มนับหนึ่งกับคุณใหม่ แล้วก็อยากจะบอกว่าไอ้ที่เขา ไม่สนใจ แล้วก็ อ่อยไปเรื่อยเฟยไปเรื่อย หรือว่าทำตามใจตัวเองมากเกินไปประเภทว่าอินดี้ไม่สนใจใคร สนใจฉันอย่างคนเดียว เอาใจตัวเองเป็นที่ตั้งอะไรอย่างนี้นะ ก็อยากจะบอกว่านั่นแหละ เขาพลาด เขาทำมันพลาดผิดไป คิดผิดไป ข้อความที่เขากำลังจะส่งถึงคุณ แต่ไม่กล้า ก็อยากจะบอกว่าตอนนี้คุณดู เขาอยากจะ พูดประมาณว่า ดูคุณมีความสุขดีนะ มีข้าวของเงินทอง หรือไม่ก็ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณเนี่ยสุขสบายดี แล้วก็ไม่สนใจเขาอะไรเงี้ย ประมาณว่า ออกแนวน้อยๆน้อยใจ ข้อความที่เขากำลังจะส่งถึงคุณ แต่ไม่กล้าก็คือเขาอยากมีเรื่อง 18 บวก ข้อความที่เขา จะส่งถึงคุณ แต่ไม่กล้าก็คือ เขาอยากจะบอกว่า เขาสะสางงานเสร็จแล้วนะ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาคิดวางแผนไว้อะไรเงี้ย มันสำเร็จแล้ว อาจจะเป็นงานชิ้นโบแดง หรือว่างานที่เขาทำมาเนิ่นนาน เขาทำมันสำเร็จแล้ว เขาอยากจะให้คุณเนี่ยไปร่วมยินดีกับเขา หรือไม่ก็อยากจะบอกว่า เขา มีปัญหากับผู้หญิงที่ทำงานเก่งหรือไม่ก็ ติดต่อสื่อสารหรือว่าทำงานแบบคล่องอะไรอย่างเงี้ยคนคนนี้ก็มีตำแหน่งมียศถาบรรดาศักดิ์แต่เขาก็อยากจะบอกว่าเขาก็มีปัญหากับคนคนนี้แหละเหมือนกับ ผู้หญิงหรือผู้ชายคนเนี้ยเหมือนกับผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้เขาต้องการแค่ผลประโยชน์ ประมาณว่าเห็นไหม ฉันบอกแล้วเธอไม่เคยฟังฉันเลยเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเขาคิดแต่เงินทองผลประโยชน์ไม่ได้คิดเรื่องความรักหรือว่าความจริงใจอะไรหรอกคือประมาณว่ากลัวคุณเยาะเย้ยสมน้ำหน้าเขาอะ ข้อความที่เขากำลัง จะส่งแต่ไม่กล้านะคือพิมพ์แล้วจะแบบโอ๊ยไม่กล้าส่งว่ะอะไรเงี้ยก็คือ เขาอยากจะบอกว่า อยากจะกลับมาเริ่มต้นกับคุณอยากจะประสานมืออยากจะจูงมือจับมือกันแล้วก็อยากจะบอกว่าที่เขามั่นหน้ามั่นโหนกมั่นใจอ่ะก็มั่นไปอย่างนั้นแหละจริงๆแล้วใจเขาเนี่ยไม่มั่นหรอกใจสั่นหมดแล้วกลัวคือภายนอกเนี่ยทำให้คนดูแบบน่าเกรงขามอะไรเงี้ยอาจจะนั่งในตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ที่มันค่อนข้างโอเคมีลูกน้องมีบริวารหรืออาจจะเป็นคนที่ มีเจ้านายดีอะไรเงี้ยมีคน support อะไรก็ได้เป็นพวกเสือยิ้มยากหรือไม่ก็ จะต้องทำตัววางตัวให้น่าเกรงขามไม่รู้จะ act ไปถึงไหนนะ พวกมันหน้ามันโหนกมั่นใจ แต่เขาก็อยากจะบอกว่าเขาก็ทำไปงั้นแหละจริงๆแล้วเขาเนี่ยใจไม่ดีอยากจะมีคุณในชีวิตอยากจะแบบว่าพิมพ์มาบอกว่าขอเริ่มต้นขอโอกาสใหม่ได้ไหมอยากจะกลับมาเป็นคนรักอะไรอย่างเงี้ยกลับมารักกันอีกครั้งได้ไหมขอโอกาสที่จะได้พิสูจน์ว่า เขาเนี่ยสามารถดูแลปกป้องคุ้มครองคุณได้ข้อความที่เขากำลังจะส่งถึงคุณแต่ไม่กล้าก็คือเขาอยากจะบอกว่าคุณน่ะเป็นอะไรที่หัวใจเขาเรียกร้องแล้วก็คิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา เขาก็มีความวิตกกังวลแล้วก็อยากจะบอกว่าเขาอยากเริ่มต้นกับคุณด้วยพลังงานที่ดีที่สดใสแต่ถ้าเกิดเขาได้รักคุณอีกครั้งหนึ่งเขาก็จะทำตัวแบบน่ารักน่ารักเด็กๆ energy ที่เด็กๆจะไม่ดื้อกับคุณจะไม่มีอะไรที่ตอนว่าถ้าเกิดมีเรื่องขัดแย้งกันหรือว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันเขาก็จะพยายามแบบว่าเงียบๆหรือไม่ก็ทำนิ่งๆไว้ นิ่งๆเข้าไว้ใช้ความเงียบทำนิ่งอะไรเงี้ยใช้ความเงียบความนิ่ง ข้อความที่เขากำลังพิมพ์ แล้วก็จะส่งถึงคุณแต่ไม่กล้าก็คือ เขาอยากจะบอกว่าเขาอยากปลดปล่อยแล้วก็อยากได้รับความชัดเจนแล้วก็อยากจะบอกว่าคุณกับเขาเนี่ย มันมีอะไรที่ มีพันธะผูกพันติดพันกันอะแต่เขาก็อยากจะบอกว่า มันได้ปลดปล่อยไปแล้วอะ หรืออีกอย่างหนึ่งอีกกรณีหนึ่งก็คือเขาอยากจะบอกว่าอยากมีความชัดเจน คือเขาเนี่ยได้ปลดปล่อยพลังงานที่ไม่ดีที่ไม่โอเคไปแล้ว เหมือนกับ พวกที่มันดีฟๆอะเขาก็ไม่โอเคเท่าไหร่เขาก็อยากจะบอกว่า ที่ผ่านมาถือว่าเป็นเวรกรรมอะไรเงี้ย ข้อความที่เขากำลังพิมพ์แต่ไม่กล้าจะส่งถึงคุณอะไรเงี้ยนะก็มีประมาณว่าอยากปรับความเข้าใจอยากกลับเข้ามาหากันอยากที่จะมาอยู่ใกล้ๆกันคือประมาณว่าอยากง้ออยากขอคืนดีแต่ว่าลังเลว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีนะถ้าเกิดส่งไปแล้วคุณจะยินดียินร้ายเลยไหมหรือว่าคุณจะเซโนอะไรเงี้ยเขา กลัว ด้วยการที่เขานี่ สร้างวีรกรรม ประมาณว่าทำให้เราเจ็บอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ข้อความที่เขา พิมพ์ กำลังจะส่งแต่ไม่กล้าก็มีประมาณว่าอยากเริ่มต้นกับคุณใหม่แหละเพราะคุณเนี่ยอยู่ด้วยแล้วมีความสบายอกสบายใจเป็นแบบแสงสว่างนำทางให้ชีวิตของเขาไปในที่ที่มันดีได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องทุกข์ทรมานหรือว่า เอาง่ายๆก็คืออยากจะมีครอบครัวกับคุณอยากเริ่มต้นกันใหม่ด้วยการที่เขาก็ไปเรียนรู้อะไรต่างๆนานามาแล้วก็ตอนนี้เขาก็ได้รับรู้แล้วว่าการที่ เขาเนี่ยผ่านประสบการณ์อันโชกโชนมาอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะหรือว่าไปมั่วสุมเกี่ยวกับพวกโลกีพวก อะไรที่เข้ามาแล้วมันยั่วยุเขาทำให้เขาเพ้อไผลหลงไหลไป ตอนนี้เขาได้ตื่นรู้แล้วบางท่านบางรายหันหน้าเข้าวัด ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาหรือมีการบวชเรียนหรือไม่ก็มีการแบบว่าทำสมาธิหรือไม่ก็ปฏิบัติธรรมหรือไม่บางท่านบางรายก็ซึ้งในพระธรรมก็ถึงขั้นบวชไปเลยก็ได้บวชพระบวชชีบวชพราหมณ์อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็พวกรักษาศีลคือมีศีลแบบเคร่งครัดคือปฏิบัติธรรมแบบเคร่งครัดอะแล้วคนคนนี้ก็เป็นคนที่เก่งดูเหมือนเขาจะเป็นพวก ครูบาอาจารย์พวกพระสงฆ์องค์เจ้าหรือว่าคือพวกที่ผ่านการ บวชเรียนมาแล้วหรือว่ามีการแบบว่า เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นพวกที่สืบทอดพระพุทธศาสนามาอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างงี้ จิตใจดีใฝ่ธรรมะสืบทอดพระพุทธศาสนาหรือไม่ก็มีการ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้แบบว่าสืบทอดต่อไปก็ได้เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาเนี่ยตัดขาดจากโลกภายนอกแล้วก็เขาพวกประมาณว่าพวกที่ผ่านมาแล้วเนี่ยมันเป็นพวกโลกีพวกที่มันพลังงานดิบๆมืดดำพวกอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยเขาได้ผ่านมาอย่างโชคโชนตอนนี้เขามีประสบการณ์แล้ว เขาก็มาเรียนรู้มาตื่นรู้แล้วมานั่งทบทวนคือตอนนี้เขาอยากจะบอกว่าเขาก็ไม่เอาแล้วแหละเรื่องพวกที่มัน ข่าวโลกีหรือว่าพวก ที่มีเรื่องอย่างว่าพลังงานมืดดำเรื่องที่มัน เป็นอะไรที่มันไม่ดีต่อชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ชีวิตของคุณกับเขามันพังก็ตอนนี้เขาอยากจะบอกว่าตอนเนี้ยเขาไม่สนใจใครแล้วเขาอยู่คนเดียวเขาอยู่ตัวคนเดียวเขาตัดขาดจากโลกภายนอกแล้วก็ เหมือนกับใช้ธรรมะ หรือไม่ก็สวดมนต์ไหว้พระอะไรเงี้ยทำบุญหรือไม่ก็คือทำตัวเองอ่ะประมาณว่าปรับปรุงตัวเองอ่ะให้ดีขึ้น เมื่อกี้มันมีไพ่ทำอะไรเนาะ ประมาณว่าที่เขายังไม่กล้าส่งข้อความมาถึงคุณก็คือตอนนี้เขากำลังใช้ความคิดอยู่ถ้าเกิดเขาส่งมาเนี่ยอาจจะขัดแย้งหรือว่าคุณอาจจะไม่เชื่อเขาก็ได้ก็เลยเขาเนี่ยจะต้องมานั่งทบทวนความผิดพลาดแล้วก็มีการปรับปรุงตัวแล้วก็มีการส่องมองคุณแล้วก็ คือเรื่องต่างๆนานาที่มันผ่านมาแบบโชคโชนเนี่ยเขาก็ได้ตื่นรู้แล้วว่ามันไม่ดีมันไม่โอเคไม่ทำผิดซ้ำแล้วก็อยากจะเริ่มต้นกับคุณใหม่ ตอนนี้ เขาอยากจะพิมพ์ข้อความมาบอกคุณหรืออยากจะสื่อสารกับคุณว่าเขาอยู่คนเดียวนะเขาไม่ได้มีใครไม่ได้แบบว่าไปหลงไหลได้ปลื้มกับพวกที่ เขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนคู่นอนหรือไม่ก็พวกโลกีพวกต่ำกว่า18บวกอะไรอย่างนี้เขาก็ไม่ได้สนใจตรงนั้นเขา ดูเหมือนจะอยู่กับตัวเองขังตัวเองไว้ง่ายๆก็คือเขาอยากจะบอกว่าเขาอยู่ตัวคนเดียวไม่มีใครเข้ามาข้องเกี่ยวไม่เปิดประตูรับใครเขาปิดประตูลงกลอนหัวใจเขาแล้วก็ไม่ให้ใครเข้ามายุ่งวุ่นวายตอนนี้เขาอยู่คนเดียว เขาเป็นมนุษย์ถ้ำหรือไม่ก็เป็น นางอายไปแล้วเขาเป็นนางอายไปแล้วเขาไม่สนใจใครแล้วตัดขาดจากโลกภายนอกอยู่คนเดียวไม่มีใครเข้ามาข้องเกี่ยวแล้วก็ไม่อยากให้ใครเข้าเกี่ยวด้วยแล้วเขาก็ไม่ไปยุ่งข้องเกี่ยวกับพวกที่มันเป็นแบบโลกีพวกที่เปลี่ยนคู่นอนพวกอะไรคือพลังงานที่ไม่ดีเขาไม่เอาแล้วเขาอยู่คนเดียว ประมาณนี้ทีนี้เราจะมาฟังโรแมนเจอร์ว่าเราจะเป็นอย่างไรกันต่อไปไหนมาดูซิโรแมนเจอร์อยากบอกอะไรโรแมนเจอร์อยากจะบอกว่าเดี๋ยวจะมีการขอโทษขออภัยซึ่งกันและกัน ให้คุณเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็ให้อภัยแล้วก็เรียนรู้ในข้อผิดพลาดของกันและกันไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะสมบูรณ์ perfect ไปแบบ 100% ก็ต้องมีการผิดพลาดกันบ้าง โรแมนเจอร์อยากบอกอยากสื่อสารว่าถ้าเกิดคุณต้องการความรักความโรแมนติกอีกครั้งหนึ่งก็ขอให้คุณเนี่ย ทำตามหัวใจตัวเองอะอย่าแบบว่า ยังไงไงเราอยากจะติดต่อไปแต่เงียบ อยากจะติดต่อไปแต่ แอบอะไรเงี้ยก็คือมันก็ไม่ได้พบเจอกันนะ โรแมนเจอร์อยากบอกอยากสื่อสารว่าคุณกับเขาเนี่ยเคยเป็นคู่รักคนรักกันแต่ชาติปางก่อนไม่รู้ชาติไหนมั่งโรแมนเจอร์อยากบอกอยากสื่อสารว่าถ้าเกิดคุณต้องการคู่รัก soulmate หรือว่า อยากต้องการที่จะเจอความรักดีๆให้อ้อนวอนภาวนาขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือแล้วคุณจะได้พบเจอแต่ว่าต้องใช้พลังงานที่บวกๆที่ดีๆนะคะ ใช้กฎแรงดึงดูดคิดวนๆซ้ำๆเนี่ยเรื่องที่ดีๆก็จะเกิด เรื่องที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วโรแมนเจอร์อยากบอกอยากสื่อสารว่า ความรักของคุณเนี่ยมันเป็นรักทางไกลหรือเปล่าหรือไม่ก็คุณกับเขาเนี่ยอยู่ใกล้กันนะแต่ทำตัวห่างไกลกันหรือบางท่านบางรายก็ ตัวห่าง แต่ว่าใจใกล้กัน แต่ว่าไม่กล้าพูดความจริงต่อกัน มันก็เลยทำให้ความรักความโรแมนติกไม่เกิดขึ้น แต่ทั้งที่คุณเนี่ยอยากมีความรักความโรแมนติกความสุขอะไรอย่างเงี้ย หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือ คุณเนี่ยกับเขามีการห่างไกลกัน บางท่านบางรายอาจจะอยู่กันคนละที่คนละต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะมีความสุขกับคนที่คุณนึกถึงหรือว่าอยากให้โอกาสกันก็หาทางกระชับความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้เร็วขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณไม่ต้องการแล้วปล่อยมันไปเถอะ แล้วก็อยากได้คนรักใหม่ที่ดีๆ ที่มันโอเค ที่มันสดใสกับชีวิตของเราก็อ้อนวอนภาวนาขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เราอ่านไพ่เป็น guideline ให้ อย่าเชื่อทั้งหมด ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังแล้วก็ใช้เหตุผลหักล้างแล้วก็ตรึกตรองดูให้ดีนะคะ ทีนี้เราจะมาฟัง Oracle Card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่า ท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ Oracle Card อยากบอกอยากสื่อสารได้ถ้าเกิดคุณต้องการเกี่ยวกับโชคลาภหรือว่าโชคดีอะไรอย่างนี้ ขอให้คุณเนี่ยขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพื่อนๆคะถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจเลย ไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลยเอาอะไรมาพูดเนี่ยทิ้งไปนะคะ เพราะคลิปนี้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้ ส่วนถ้าท่านใดถ้ารู้สึกว่าตรงเนี้ยดีอยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์เลยpotpourri tarot ขอเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะ FC ของเรา ส่วนท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยแล้วขอร้องได้ไหมกดให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไป แล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อม ๆ กัน Oracle Card อยากบอกอยากสื่อสารว่าตอนนี้ขอให้คุณเนี่ยเริ่มต้นอะไรใหม่ๆชีวิตของคุณเนี่ยเริ่มต้นใหม่ได้แล้ว คือพศใหม่แล้วเนาะพศเปลี่ยนแล้วเราก็ต้องเริ่มต้นอะไรที่มันใหม่ๆ อะไรที่มัน dark dark มืดดำทิ้งไปนะคะ อะไรที่มันไม่สุขสมหวังหรือว่าคิดแล้วมันบั่นทอนชีวิตจิตใจเราตัดทิ้งไปค่ะ เริ่มต้นชีวิตใหม่กับสิ่งที่ดีที่สดใส เราย้ำเสมอนะคะเพื่อนๆว่าชีวิตที่เหลืออยู่ต้องมีความสุขเท่านั้น ทีนี้จะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอยากสื่อสารว่า ความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จความมั่งคั่งความอู้ฟู่ความฟูฟูบังเกิดขึ้นกับชีวิตของเพื่อนๆแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องสนุกสนานเรื่อง enjoy เรื่องน่ายินดี มีเรื่องน่าปลาบปลื้มใจอะเรื่องดีใจจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเพื่อนๆเราแล้วนะคะ ยินดีด้วยนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราจะมาเสริมไม่ว่าจะมีพวกชาวอะไรท่านไหลเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนๆของเราบ้างในตอนนี้ ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย ทิ้งไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะ อ่ะเราให้อีกใบ จะมีราศีมังกร ราศีธนู ราศีกัน ราศีสิงห์ แล้วก็เมถุน ตุล กุม ขอจบการทำนายของเพื่อนๆกองที่1ไว้แค่นี้ แล้วเราไปต่อกับเพื่อนๆกองที่2กัน ขออนุญาตเก็บค่ะ ของเพื่อนๆกองที่2 เราจะตอบคำถามตาม topic เลยนะคะว่าข้อความที่เขาจะส่งถึงคุณเนี่ยแต่ไม่กล้าส่งคืออะไร โอ้ย เขาอยากจะส่งแบบนี้มาให้คุณนะคะ ข้อความที่เขาพิมพ์นะ แล้วก็ไม่กล้าส่งก็คือมันไม่น่าส่งจริงๆอ่ะ <laughs> อ๋อ เขาก็อยากจะบอกว่าที่หันหลังจากกันมา ก็มีความรักให้อยู่นะ แต่ว่ามันต้องจำใจจากอะตัวเอง ขอโทษที่ทำเรื่องไม่ดี ที่ทำเรื่องมันเกิดปาฏิหาริย์รักสามเศร้าสี่เศร้า มันทำให้ความรักความสัมพันธ์เศร้า เขาอยากจะบอกว่าเขารักคุณน่ะ รักภาษาอะไรวะ อ๋อ เขาอยากจะบอกว่าไอ้ที่เรื่องราวต่างๆนานาเนี่ยที่เขาไปสรรสร้างหรือว่าอาจจะแอบไปคบใครมีรักซ้อนหรือว่าคบทีเดียวหลายคนเลย สร้างโลกหลายๆใบให้กับคุณต้องเจ็บช้ำน้ำใจเจ็บปวดกันไป มันก็เป็นการที่เผลอไผลหลงไหลได้ปลื้มมันเป็นพวกสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาครอบงำจิตใจเขาทำให้เขาเนี่ยรู้สึกแบบว่า แบบว่าอะไรอะเขาเรียกว่า ไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง ไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง หรือไม่ก็เขาเนี่ย ไปหลงใหลคนพวกนั้น ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องดี ตอนนี้เขารู้แล้วแหละว่าการที่เขาแอบทำที่อะไรที่มันไม่ดีอ่ะ ผลกรรมนั้นย้อนกลับมาถึงเขา เพราะว่าตอนเนี้ยเขา ได้แต่แอบมอง รอคอย รอวันเวลาจังหวะโอกาสที่จะได้เข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ ข้อความที่เขา จะส่งถึงคุณแต่ไม่กล้าก็คือ เขาอยากจะ ขอโอกาสคุณน่ะ ข้อความที่เขาอยากจะส่งถึงคุณ แต่ไม่กล้าส่งก็อยากจะบอกว่าก่อนหน้านี้ที่คุณกับเขาเคยมีเรื่องบาดหมางใจกัน อาจจะมีการเอาชนะคัดค้านกัน หรือว่า เรื่องราวต่างๆเนี่ยมัน ไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะยอมกันอะไรเงี้ย ตอนเนี้ยเขาอยากจะบอกว่า เขาก็ไม่ดีนะ เขาก็ทำตัวแข็งกระด้าง มีทิฐิ มีอีโก้ มีกำแพง ตั้งอะไรอะ เขาเรียกว่าอะไร ตั้งการ์ดสูงเกินไป หรือ มีเรื่องที่จะต้อง แข่งขันอะไรกันหรือเปล่า หรือไม่ก็แบบมาเห็นดีกันอะไรเงี้ย ก็อยากจะบอกว่าน่ะ ตรงนั้นน่ะ มันไม่ค่อยดีเลย เขาก็อยากจะแก้ปัญหามันด้วยการที่ เขาจะไฟท์ปัญหา ข้อความที่เขากำลังจะส่งถึงคุณแต่ไม่กล้าส่งก็คือเขากำลังทำเรื่องต่างๆนานาตอนนี้เขาอยากจะบอกว่าเขาสู้เขาไฟท์ด้วยตัวของเขาเองคือเขาเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงานหรือว่าปัญหาอุปสรรคเข้ามาตอนนี้เขากำลังเคลียร์อยู่แต่ดูเหมือนว่าเขาไม่กล้าส่งถึงคุณก็อยากจะบอกว่าประมาณว่า ไม่อยากให้คุณเครียดอะไรอย่างงี้หรือเปล่า แล้วก็ข้อความที่เขาจะส่งถึงคุณแต่ไม่กล้าส่งก็คือเขาอยากจะบอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ดีนะยืนหนึ่งเป็นเบอร์หนึ่งในใจเขาแล้วก็อยากให้คุณน่ะเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกเขา แล้วก็อยากจะบอกว่า ฝีมือทำกับข้าวของคุณน่ะรสมือทำกับข้าวของคุณน่ะเสน่ห์ปลายจวักเนี่ยก็ยังตาตึงตึงตาตึงใจเขาอยู่เขาก็ยังติดใจอยู่นะคะแล้วก็อยากจะบอกว่า เขาเห็นแล้วแหละว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า perfect สุดในตอนนี้เป็นคนที่ อุดมสมบูรณ์ไปด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดีดูแลเอาใจใส่ทำหน้าที่ แต่ละหน้าที่ของคุณได้เป็นอย่างดีและที่สำคัญเขาก็อยากจะบอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่น่ารักแล้วก็ เขารักคุณ เขาอยากจะบอกว่าเขารักคุณ ข้อความที่เขากำลังจะส่งถึงคุณแต่ไม่กล้าส่งก็คือเขาอยากจะบอกว่าอยากจะมาเที่ยวบ้านมาเยี่ยมหาคุณหรือว่าอาจจะมากราบผู้หลักผู้ใหญ่หรือไม่ก็อยากจะพาคุณไปเที่ยวกันไปด้วยกันแต่ไม่กล้าข้อความที่เขาอยากจะส่งถึงคุณแต่ไม่กล้าส่งก็คือ เขาอยากจะบอกว่าตอนนั้นน่ะ เขาทิ้งคุณไปก็จริงแต่ตอนเนี้ยเขาโดนทิ้งซะเองเขามีการถูกทิ้งถูกเทแล้วก็การเงินของเขาไม่โอเคเหมือนเดิมแล้วนะเขา ก่อนหน้านี้อาจจะอยู่กับครอบครัวของเขา อาหารการกินอุดมสมบูรณ์หรือว่าเงินทองเนี่ยไม่ได้ขาดมือเลยอะไรอย่างนี้ก็อยากจะบอกว่าตอนเนี้ยมันไม่เป็นอย่างที่คิดแล้วการเงินของเขาเนี่ยมันจะต้องจับจ่ายใช้สอยหรือว่าอาจจะมีคนมารีดไถหรือว่ามันอาจจะมีการมาแบ่งสมบัติหรือว่ามีคนมาขอแบ่งเงินไปอ่ะ ข้อความที่เขาจะส่งถึงคุณแต่ไม่กล้าส่งก็คือเขาอยากจะบอกว่า บางท่านบางรายเนี่ยครอบครัวของเขากับคนที่เขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยแบบว่าออกหน้าออกตาออกสื่ออะไรอย่างนี้ก็อยากจะบอกว่ามันจบแล้วจบความรักความสัมพันธ์ด้วยแบบว่าเร็วเกิน จบแบบชัตดาวน์ปิดสวิตช์หรือว่าอาจจะมีการอยากจะจบจากนานแล้วแต่ว่าด้วยการที่ยังมีพันธะภาระผูกพันอะไรเงี้ยมันมีการแบบ จับไม่ได้จับไม่ขาดังคาเขาไม่ได้อะไรเงี้ยก็อยากจะบอกว่าตอนเนี้ยมันดีๆแล้วมันจบแล้วมันชัดเจนมากจบแบบพริบตาจบแบบจบจริงๆ เขาก็อยากจะบอกว่าความรักของเขาไม่ได้มีความสุขอีกต่อไป ประมาณว่าอยากจะบอกว่าเนี่ยตัวเอง เขาเลิกกับคนของเขาแล้วนะอะไรเงี้ยที่เขามีความสัมพันธ์ชัดเจนอะไรเงี้ยเป็นเบอร์หนึ่งที่หนึ่งหรือว่า คนที่เขาคบออกหน้าออกตาออกสื่ออะไรเงี้ยก็อยากจะบอกว่าเขาจบแล้วแต่เขาก็ไม่กล้าส่งเขากลัวคุณสมน้ำหน้าหรือเปล่าหรือไม่ก็ คือเขาไม่กล้าส่ง เขาลังเลนะลังเลจริงๆเขาอยากจะบอกว่าการเงินของเขาไม่ค่อยโอเคเหมือนเมื่อก่อนแล้วแต่ก็อยากจะบอกว่าเขาคิดถึงคุณข้อความที่เขา จะส่งถึงคุณแต่ไม่กล้าก็คือเขาอยากจะบอกว่าเขาคิดถึงคุณเขาไม่มี ทางที่จะลืมคุณได้แล้วก็เขาเหงาเศร้าเครียดซีเรียสคิด กังวล เกี่ยวกับเรื่องที่มีพลังงานมืดดำเขาเป็นห่วงคุณน่ะแล้วก็อยากจะบอกว่าเขาขอโทษที่เขาเคยคิดทรยศหักหลังในความรักความสัมพันธ์หรืออาจจะหลอกให้รักหลอกให้หลงหรือไม่ก็ ไม่ได้จริงใจอะไรกับคุณน่ะทำให้คุณไม่มีความมั่นใจกับเขาอ่ะเขาก็อยากจะบอกว่า เขาไม่ดีเองแหละ ที่เขาเคยหลอกคุณน่ะ ทำให้คุณเนี่ยต้องเครียดซีเรียสในตอนนี้ ข้อความที่เขาจะส่งถึงคุณแต่ไม่กล้าก็คือ เขาอยากจะบอกว่าเขามีแผนการเขาวางแผนไว้แล้วนะว่าเขา จะติดต่อมาหาคุณด้วยความรวดเร็วไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแต่คนคนนี้ คือมีแผนการไว้แล้วแต่เขาไม่บอกคุณคือเขาก็ไม่กล้าบอกว่าเอ้ยเนี่ยถ้ามีแผนนี้ไว้จะติดต่อไปหาคุณอะไรอย่างงี้ไม่ได้บอกไม่ได้อะไรอย่างงี้ก็คือเขาอยากบอกแย่แล้วแหละ แต่ดูเหมือนว่าคุณกับเขาจะได้ติดต่อกันไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเร็วๆนี้นะคะทีนี้เราจะมาฟัง โรแมนเจอร์กันว่าแล้วจะเป็นอย่างไรกันต่อไป เพื่อนๆคะไม่เครียดนะคะไม่ซีเรียสแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกเครียดซีเรียสทิ้งไปเพราะว่าคลิปนี้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้นะคะหรือว่าถ้าเกิดเรารู้สึกว่าอุ๊ยเครียดจังเลยเดี๋ยวค่อยมาเปิดไพ่ใหม่นะ มันก็ไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้เนาะ หรือถ้าบางท่านบางรายถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าตรงเนี้ยไม่ใช่ไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลยเอาอะไรมาพูดเนี่ยทิ้งไปเพราะคลิปนี้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้ส่วนถ้าท่านใดถ้ารู้สึกว่าตรงเนี้ยดีอยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์เพราะพิริทาโลกขอเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะ FC ของเรา โรแมนเจอร์อยากบอกอยากสื่อสารว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีความรักแบบมีแบบแผนไม่ใช่แบบรักสเปะสปะแล้วคุณก็พร้อมที่จะให้ความรักความอบอุ่นกับคนที่คุณรักแบบเต็มที่ ตอนนี้ดูเหมือนคุณต้องการความรักความโรแมนติกแบบเด็กๆใช่ไหมโรแมนเจอร์อยากบอกอยากสื่อสารว่าคุณน่ะเป็นคนน่ารัก แล้วก็สามารถที่จะดึงดูดความรักแล้วก็ความสุขเข้ามาได้ในตอนนี้เพื่อนๆคะถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจเลยทิ้งไปเพราะคลิปนี้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้ส่วนถ้าท่านใดถ้ารู้สึกว่าตรงเนี้ยดีอยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์เลยเพราะพลิทาโลกขอเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะ FC ของเราส่วนท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยเราขอร้องนะคะ กดให้เราด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อไปแล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน โรแมนเจอร์อยากบอกอยากสื่อสารว่าไม่เพื่อนเขาก็เพื่อนคุณนี่แหละจะเป็นสะพานเป็นสื่อเชื่อมเป็นแม่สื่อแม่ชักให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันได้พูดคุยกันนะคะ ทีนี้เราจะมาฟัง Oracle Card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ เอาละค่ะการ์ดอยากบอกอยากสื่อสารว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจดีอบอ้อมอารีแล้วก็ชอบช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าสัตว์อะไรเงี้ยคือคุณก็สามารถที่จะปกป้องคุ้มครองชีวิตพวกเขาได้หรือว่าคุณรู้สึกว่าอุ๊ยน่าสงสารจังเลยคุณก็พร้อมให้การช่วยเหลือแบบว่าไม่รีรอ เอาละค่ะการ์ดอยากบอกอยากสื่อสารว่าใช้ชีวิตของคุณตอนนี้ให้เต็มที่เพื่อชีวิตที่ดีกว่าแล้วก็ชีวิตที่ดีขึ้น เพื่อนๆคะชีวิตที่เหลืออยู่ต้องมีความสุขเท่านั้นเราย้ำเสมอย้ำทุกคลิปนะคะ ทีนี้จะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอยากสื่อสารว่า มันถึงเวลาที่คุณจะต้องมีจุดเปลี่ยนอะจุดที่จะต้องเริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นใหม่ของชีวิตของคุณแล้วก็จะเริ่มต้นได้ดีด้วยนะอย่าไปเครียดไปคิดมาก เกี่ยวกับเรื่องราวที่มันผ่านมา อดีตก็คืออดีตไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้เราทำปัจจุบัน ให้ดีขึ้นอย่าทำผิดซ้ำนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอยากสื่อสารว่าตอนนี้พลังงานของคุณเนี่ยแจ่มแจ๋วมากเลยชัดเจนแล้วก็โดดเด่นชัดเจนมากไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็คุณก็โดดเด่นน่ะ คือตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นใครที่อยู่รอบข้างไม่ว่าจะเป็นคนที่รักคุณหรือว่าคนที่ไม่ชอบคุณน่ะมันก็รู้สึกว่าคือตอนนี้คนที่รักคุณเขาก็จะรู้สึกว่าอุ๊ยคุณทำอะไรก็โดดเด่นไปหมดเลยเนาะเขาก็รู้สึกว่ายินดีปรีดากับคุณด้วยส่วนคนที่ไม่ชอบคุณหรือว่ามีพลังงานที่ไม่ค่อยดีกับคุณน่ะเขาก็จะรู้สึกว่าอุ๊ยคุณไปทำอะไรมาทำไมคุณโดดเด่นน่ะคือเขาก็รู้สึกแบบแปลกใจ ก็คือ ไม่น่าเชื่อว่าคุณจะทำได้ขนาดเนี้ยอะไรเงี้ยประมาณว่าคุณไม่ต้องทำอะไรมากคุณก็โดดเด่นกว่าเขา <laughs> ทีนี้เราจะมาเสริมไม่ว่าจะมีพวกชาวอะไรถ้าอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนๆของเราบ้างในตอนนี้ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ทิ้งไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะคะ ก็จะเดี๋ยวเราให้อีกใบ จะมีราศีเมษราศีเมษราศีมังกรราศีมีนราศีพฤศจิกขอจบการทำนายไว้แค่นี้นะคะคลิปการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมขอย้ำนะเป็นการอ่านดวงโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งถ้าตรงแปลว่าพลังงานเราจูนถึงกันสื่อถึงกันส่วนท่านใดถ้าฟังแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยทิ้งไปเพราะคลิปนี้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้นะคะสำหรับวันนี้ขอให้ FC ของเราประสบแต่ความสุขความสำเร็จความสมหวังรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านเลยขอจบการทำนายไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ